คลิปนี้ข้าพเจ้าขอให้คนที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับพญานาคราชที่ผ่านมาเห็น ข้าพเจ้าใช้ไพ่จิตวิญญาณพญานาคราช มีอะไรที่คุณต้องรู้ในช่วงนี้ ขอให้ไพ่ บอกผ่านไพ่ชุดนี้ สิ่งที่คุณควรจะรู้ ภายใน 14 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มาดูกัน โอ้ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่แบบว่า ได้รับสิ่งบางอย่างที่สืบทอดมา อย่างบางคนสมมติว่าที่บ้านเป็นคนมีเซนส์เราก็จะมีเซนส์กันเหมือนกันทั้งบ้านเหมือนสืบต่อกันมาอะไรเงี้ย หรือว่าแบบบางคนก็มีมรดกตกทอดแบบ จากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้อสังหาริมทรัพย์ได้ทรัพย์สินได้ของมีค่า ของมีค่าในที่นี้เนี่ยบางคนอาจจะได้เป็นเงินทองทรัพย์สิน บางคนก็อาจจะได้เป็น องค์ความรู้หรือเป็นอะไรที่มันแบบมีคุณค่าเนี่ยที่ตกทอดมาแต่ว่าตัวเราเนี่ยมีเกณฑ์ได้มรดกได้สิ่งที่ตกทอดหรือสิ่งที่ดี บางคนก็อาจจะได้ไปแล้ว หรือบางคนก็ยังไม่ได้ก็กำลังจะได้ลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะคะ ก็คือไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความวิตกกังวล ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของความแพนิคพารานอย ซึมเศร้าหรือความกังวลเกิดขึ้นได้นะคะ ปู่พญานาคราชบอกว่าไม่ต้องกังวลมากนะคะ บางทีความกังวลเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริง สิ่งที่คุณกังวลเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ร้ายแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันเป็นแค่ความกังวลเท่านั้นนะคะไพ่ชุดนี้เตือนว่าไม่ต้องกังวลมาก ไม่ต้องทำใจให้สบาย เพราะว่าเนี่ย เงินทองเดี๋ยวก็จะเข้ามาเยอะ อันนี้ทำมาค้าขายดีนะคะ เงินทองเข้าเยอะ เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ใครรอเงินใครทำธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองจะได้กำไรนะคะ จะลงทุนแล้วดีนะ ความเป็นอยู่ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ อันนี้คือสมบูรณ์ดีกินอยู่ดีว่างั้นนะคะ เนี่ยจะมีครอบครัว support สนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็ จะประสบความสำเร็จ ถ้าต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวจะช่วยเหลือสนับสนุน อาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อครอบครัวได้มีความผูกพันกับครอบครัวมากขึ้น ใครอยู่ห่างครอบครัวอาจจะได้เจอได้คุยได้แบบมีความผูกพันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ดี คือดวงคุณเนี่ยเป็นดวงที่แบบว่าตัดขาดจากครอบครัวไม่ได้ เป็นดวงที่แบบ ผูกพันเกี่ยวพันลักษณะอย่างนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นนะ เงินทองก็จะมาดูซิมีไพ่กังวลไม่น่ากังวลเลย เพราะว่าจริงๆชีวิตมันไม่ได้แย่นะคะ ถ้าใครเจ็บป่วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพไป เพราะว่าเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วนะ ไพ่สุดท้ายนี่ดีมากเลย อุ้ยแต่แล้ว วันนี้ได้ พญานาคองค์ดำนะคะ ตระกูลกันหาโคตมะ อันนี้เป็นองค์สีดำ อันนี้มีพลังมี power มากเลยนะคะ ก็เป็นองค์ที่แบบว่า ขออะไรแบบโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสำเร็จเดี๋ยวมักจะได้ ที่บ้านอาจารย์ก็มีองค์ดำนะคะ มีองค์พญานินพัด ใครที่บูชาพญานาคราชอยู่ก็ให้บูชาเป็นองค์สีดำนะคะ ในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จขออะไรก็จะสำเร็จ หรือถ้าไม่มีรูปท่านไม่มีอะไรก็ ลองหารูปมาแบบ หาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะลองมาตั้งบูชาดูนะคะ ในช่วงนี้อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าใครที่อยากบูชาวัตถุมงคลอาจารย์มีเป็นจี้นะคะจี้พญานาคองค์ดำจริงๆองค์นี้เนี่ยฮิตมากเลย แล้วก็ มีคนแบบ บูชาเยอะมากแล้วบอกว่าดีมากนะคะ ก็องค์นี้นะคะองค์นี้เป็นอัญเชิญเป็นองค์ดำแสนสิริจันทรานะคะ องค์รุ่นนี้ใครที่อยากได้ก็ของจริงสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ใครที่เห็นคลิปอาจารย์นะคะ ดูไพ่ชุดนี้ แล้วคุณมีวาสนากับพญานาคราชองค์ดำนะคะ แล้วบูชาองค์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะแถม เป็นคำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายไปให้ด้วยกับธูปเลขนะคะ อันนี้เป็นของแถมสำหรับคนที่สั่ง จากคลิปอาจารย์คลิปนี้นะคะ ก็ มีของแถมให้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้อาจารย์แจ้งน้องเอมินไว้แล้วล่ะว่าใครที่สั่งพญานาคองค์ดำเนี่ยให้แถมคำทำนายทุกคนนะคะคำทำนายจากไพ่พญานาคคือจะเป็นไพ่จะเป็นหน้าไพ่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำทำนายบอกว่า ดวงของคุณช่วงนี้เป็นยังไง แต่ละคนก็จะได้คำทำนายของตัวเองนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันไพ่เนี่ยมี108ใบนะคะ ก็จะ ต่างกันออกไปตามดวงจริง ๆ เลยไพ่มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ก็ถ้าได้ไพ่ดีก็คือเหมือนแบบดวงกำลังจะดี แต่ถ้าได้ไพ่ไม่ดีก็จะเป็นคำเตือนท่านอาจจะช่วยแนะนำว่าเราต้องแก้ไขยังไง ส่วนคนได้ไพ่ไม่ดีก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ให้พกวัตถุมงคลติดตัวไว้เพราะว่าเราได้ของไปแล้วด้วย ก็พกเอาไว้เลยนะคะ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดี ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้เจอแต่เรื่องราวที่ดีนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ วันพรุ่งนี้และทุกๆวันเป็นวันที่ดีของคุณนะคะ ยินดีที่เราได้เจอกัน โอ้ขอให้พญานาคราชอวยพรค่ะ ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ พิมพ์คำว่ารับคำทำนายที่ดีเอาไว้ด้วยนะ